เขาเขาเขาบอกว่าไงโทรมาว่าใส่ถั่วเหมือนยังไงนะ
เหมือน เหมือนที่ถ่าย ตอนถ่ายหรือเปล่า
เออจะสั่ง เออก็เนี่ยมาดูเนี่ยอ่าพี่แตนพลิกเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเยอะไหมล่ะดูเลยเนี่ยขึ้นจากหม้อเฮ้ยขึ้นจากซึ้ง
เรา
บออาจารย์รักษาสุขภาพลองกาแฟตัวนี้ ข้าวต้มมัดในตำนานของร้านพี่แตนฮะ ดูไม่คิดว่าจะยอดดูจะหลายแสน วันนี้แวะเข้ามา พี่แตนบอกเมื่อก่อนไม่ได้ทำบ่อยแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นต้องต้องทำบ่อยเลยฮะ เพราะว่าคนสั่งมา พี่ดำอันนี้อันนี้เขาสั่งมาเท่าไหร่ สั่งมาร้อยร้อยมัดอืม ทั้งทั้งนี้เป็นวันที่เราไม่ได้ทำเนาะ สั่งมาร้อยมัด นี่เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวขอแกะดูมัดได้ไหม
ได้ค่ะ
เพราะว่ามี เอฟ ซี บอกว่า นี่นี่มามาตรงพี่แตนนี่พี่แตน เนี่ยจะพิสูจน์ เอฟ ซี บอกว่า อะไรนะใส่ถั่วเหมือนอย่างที่ถ่ายคลิปที่แล้วหรือเปล่านี่นี่ผมแอบมานะวันนี้ไม่ได้นัดพี่แตน แล้วก็แล้วก็พอดีมาจ้าเอ๋ไม่ได้เตรียมจะมาถ่ายข้าวต้มมัดหรอก แกะกันสดๆเลยอ่ะพี่ดำแกะดู อ่าวันนี้ถ้าพี่ถ้าพี่แตนใส่ถั่วน้อยก็ เจอกันตรงนี้เลยนะเนี่ย
เจอกันจริง
อ่าอ่าใช่ไหม อ่าวันนี้ผมไม่ได้นัดนะอ่านี่ครับเพื่อนดูนี่ดูครับน้อยไหม อ่าอ่าอ่า คุณเอาช้อนมามามาพลิกสิเดี๋ยวจะหาว่ามีมีถั่วอยู่ด้านเดียว
ๆเอาช้อนค่ะ
นี่ขึ้นขึ้นขึ้นจากหม้อนู่นเลยนะฮะ ขึ้นจากอะไรนะซึ้งเขาเรียกว่าซึ้ง <laughs> พี่ตูนเป็นไงถ้าสวัสดีครับเออถ้าใส่ถ้าใส่น้อยกว่าคราวที่แล้วนี่เสร็จเลยนะใช่ไหม <laughs> เพราะผมแอบมาเนี่ย <laughs> ไม่ได้เจอกันเกือบเดือนป่ะ เนาะเกือบเดือนตั้งแต่ที่ไปทำบุญเนาะ อ่ะพี่ดำมา มาท้าพิสูจน์พี่แตน
ก็มี
อ่ะพี่แตนพี่แตนมาเข้ากล้องหน่อยมาท้าพิสูจน์อ่ะสัมภาษณ์หน่อยเขาบอกว่า
เอากล้องเหรอ
ที่ผ่านมานี่โทรมากันเป็นแถวเลยเหรอ
จ้า
ขายดีกว่าข้าวแกงอีกเหรอ
ใช่
<laughs> เป็นไง เขาเขาเขาบอกว่าไงโทรมาว่าใส่ถั่วเหมือนยังไงนะ
เหมือนที่ถ่าย ตอนถ่ายหรือเปล่า
เออจะสั่ง เออก็เนี่ยมาดูเนี่ยอ่าพี่แตนพลิกเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเยอะไหมล่ะดูเลยเนี่ยขึ้นจากหม้อเฮ้ยขึ้นจากซึ้ง
เรา
นะฮะ
อร่อยมากมันหวาน
อ่า
แบบสุดยอดเลยอ่ะ
นี่คลิปคลิปนี้มาพิสูจน์ พิสูจน์ อ่ะครูตั๊กชิม
อร่อยค่ะ
พี่โดพี่โดพี่โดมากินสิ พี่โดเมื่อก่อนก็ไม่กินนะ ของคนอื่นก็ไม่กินนะพี่โดเนี่ยมากินของของของพี่แตนเนี่ย
อันนี้สูตรเริ่มเดิมนะสูตรคนนี้นะตอนแรกเขาไม่เป็นอันนี้อันนี้แต่ก่อนทำ
อ๋อเนี่ยเหรอฮะ พี่แตนแนะนำอ่าแนะนำเขาเป็นใครมาจากไหน
เขาเป็นใครเหรอ
เขาเป็นใครมาจากไหนคนนี้ <laughs> คนข้างบ้านหรือเปล่า
เนี่ยคือมามาจากเขานะจริงๆแล้วเราทำไม่เป็น
ลูกจ้างลูกจ้าง จ้าง
<laughs> อ่าเนี่ยฮะ
เราอะ เราเราทำ
จ้าง
สมมติห้าโลเราทำเสร็จหมดแล้วนะแต่นึ่งไม่สุกวันทั้งวันนึ่งไม่สุก
ครับ อืม อ่า
นี่คือเนี่ยไอ้สุกจาก
เนี่ย ได้คนเนี้ยนะ
จาก
เขาเขาตอนแรกเขาแกล้งไงเขาแกล้งบอกไม่หมดไงทำให้เรานึ่งไม่สุก
เราทำเองไม่ถามเขาเราคิดว่าเราเก่งแล้วไงแต่ไม่ใช่คือเขา
อ๋อ เขาเลยมาบอกเคล็ดลับที่หลัง
เขาเป็นแต่เขาไม่บอกอืมใช่
อ่า
ไม่งั้นโอ้โหทำทิ้งมันต้องไหลนั่น
ใช่ใช่นิดเดียวเนี่ยนะ
เนี่ยทำทีเป็นเท่านี้ทิ้งหมดใส่ถังขยะ
ทิ้งหมด
ไม่สุก
<laughs> ไม่สุกหรอกใช่ไหมแล้วพี่ทำแล้วพี่ทำไมแกล้งพี่แตนอย่างนั้นล่ะ
เขาเขาเป็นไง
เขาเป็นเขาไม่ถามเราเองใช่ไหมอยากไม่ถามอ่ามาพี่โดพี่โดชิมดิ อ่าพี่โดพี่โดกินดิเนี่ยเนี่ยพี่โดชอบ
มานี่มานี่พี่โด
อ่ามา โดจะกินอะไร ข้าวต้มอะไร
สมาร์ท
ต้มมัดอ่ะกินเลยชิมซิบอกรสชาติเพื่อนๆว่าแซ่บบอ
บทบัวบาน
โอ้ เออไม่ต้อง เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิหันมาเอาเอาไว้หน่อยเอาใหม่ถ่ายไม่ทันย้อนแสงนี่ ปกติเขา กินไม่เป็นนะ เขาจะไม่กินไม่เป็นหรอกพอมาเจอของพี่แตนนี่
ป้าแตนของป้าแตนของป้าแตน
อะโดโดเป่าก่อนเป่าก่อน เป่าก่อน
ข้าวต้มอะไร
สมาร์ท
อร่อยไหมของป้าแตนอร่อยไหมตอบก่อน
โอ้
ครับ
อร่อยครับยก
ครับ
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยว
พระเจ้าอะไร
เดี๋ยวมา
อืม โอ
เออ้
เป็นไงร้อนในปากพองอ่าเนี่ยฮะเนี่ยข้อพิสูจน์นะมาดูกันเลย เนี่ยเนี่ยดูช้อนเนี่ยเนี่ยเนี่ย คุณตั๊กชิม อืม
อร่อยค่ะ
นี่ครับนี่ แล้วเดี๋ยวผมชิมมั่งคุณตั๊ก ชิมมั่ง หมอตรงกล้วยไม่เอาข้าวเยอะ ยิ่งหอมอ่ะ หอมกะทิหอมกล้วย
หอมกะทิ คุณบอกไปแต่มีเปลือกไม่ใช่เหรอ
สุดยอด
ออกอากาศไปว่าเผือกเราอะไอ้เผือกชัด
หืม เอาว่าไงเรื่องเผือกว่าไงไส้เผือก
แต่เผือกลูกค้าเอามาให้ใส่ลูกค้า เอฟ ซี โดโด้แหละ เขาอยากกินเผือกเขาจะไปทำบุญ ก็เลยเอาเผือกมาให้ใส่
อ๋อ
จ้างวินมอไซค์มาเลยถือเผือกมาถุงนึงอะ
ได้ให้ให้มาทำไส้เผือก
อร่อยไงใช่เอาเอาให้เผือกมาเอง
อืม <laughs> นี่ครับ อืม ก็โอเคขอบคุณพี่ดำครับอุตส่าห์เปิดซึ้งให้ดู อืมให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้เนี่ยเขาสั่งทำพิเศษนะฮะร้อยมัด ก็ราคายังราคาเดิมนะพี่แตนเนาะใช่ไหม ยี่สิบบาท ฮะเท่าไหร่นะ สิบห้าบาทใช่ไหม อืม มัดละสิบห้าบาทสิบห้าบาทก็คือสอง สองสองชิ้นข้าวต้มมัด แล้วยังมีดราม่านะตกลงมันข้าวต้มมัดหรือข้าวต้มผัดพี่แตน
แอดต้มอะไรนะ
ตกลง ตกลงข้าวต้มมัดหรือข้าวต้มผัดอันนี้เนี่ยเดี๋ยวถามถามต้นเจ้าของสูตร
ข้าวต้มมัด
คือพี่พี่ได้ดูคลิปผมไหม เขามาดราม่ากันเขามาทะเลาะกันน่ะ
ว่า
เฮ้ยเขาเรียกข้าวต้มมัดอีกคนเขาเรียกข้าวต้มผัด
อ๋อผัด
ก็นี่ไง
ผัดคือภรรยาไหม
เห็นไหมพี่แตนยืนผัดอยู่
อ่าอันนี้ข้าวต้มมัดเพราะว่ามันตอนขายเราเรามามัด
อืม แล้วข้าวต้มผัดมีไหม
ไม่มีอ่ะ มันไม่มีข้าวต้มผัดหรอก
อืม
จะไปทำยังไงให้มันเป็นข้าวต้มผัดอ่ะ
ก็สรุปว่าสูตรที่พี่ทำเดี๋ยวเราถามเจ้าของสูตรสูตรที่พี่ทำเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวต้ม
มัด
ข้าวต้มมัด
ครับ
ไม่รู้ใครจะเรียกยังไงไม่รู้แต่ว่ามาของสูตรของพี่เนี่ยเดี๋ยวคุณคุณพี่เลยนะ
พี่แอดครับ
คุณพี่แอดนะฮะเจ้าของสูตรอันลือลั่นของพี่แตนนี่แหละ ยืนยันว่าที่พี่ทำเนี่ยเรียกว่า
ข้าวต้มมัดครับ
ข้าวต้มมัดครับ ส่วนความรู้ที่ เอฟ ซี ให้มาว่าข้าวต้มผัดข้าวต้มหัวงอกข้าวต้มอะไรนั่นก็
คนละอย่างกัน
สุดแล้วแต่เนาะ สุดแล้วแต่ อันนี้ที่พี่บอกว่ามัดเนี่ยก็เพราะว่าเอามามัด
ใช่
อ่า อ่าส่วนส่วนสูตรอื่นหรือว่า อย่างอื่นนี่จะเรียกอะไรยังไงนี่ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ แต่ว่าถ้ามาซื้อมาซื้อของพี่แตนนี่คือข้าวต้มมัดอืม นี่ครับมันคลิปนี้เป็นคลิปที่มาท้าพิสูจน์นะที่ เอฟ ซี บอก <laughs> ครับ งั้นก็ขอบพระคุณพี่แตนมากครับขอบพระคุณครับอ่าขอบพระคุณพี่แอดมากครับพี่แอดขอบคุณครับมาเฉลยมาเฉลยคลิปเฉลย
เฉลย
<laughs> ขอบคุณครับอืม
อ๋อ เถียงกันว่าข้าวต้มผัดหรือข้าวต้มมัด
เอาพี่พี่ลองไปดูในคลิปเดี๋ยวที่ที่พี่ลองไปอ่านดูข้างล่างไงเดี๋ยวเปิดให้ดู บางคนเนี่ยข้าวต้มมัดก็เนื่องจากอย่างนี้ข้าวต้มผัดบางคนอีกคนก็มาแหวกแนวเขาเรียกข้าวต้มหัวงอกเขาเรียกข้าวต้ม <laughs> นี่
ไม่มีหรอกข้าวต้มหัวงอก
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก
ไม่มี เขามีแต่ข้าวเหนียวหัวงอก
คือ อ่า
เขานึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ขูดมะพร้าวโรยกับ
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละ
นั่นน่ะใช่
แต่ตอนนี้ก็มาสรุปว่าไม่รู้ละแต่ว่าของทางร้านพี่แตนเนี่ยคือข้าวต้มมัดนะข้าวต้มมัดนะครับ อ่าครับงั้นก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆคลิปมาเฉลยเรื่องข้าวต้มปริศนาแต่ปริศนายังไงก็ได้หกเอ่อเท่าไหร่แล้วกี่แสนแล้วคุณ ยอดดูกี่แสนแล้วนะ ยอดดูกี่แสนแล้ว สามแสนแล้วกำลังไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อนๆก็ไปตามดูนะฮะเดี๋ยวผมใส่ไว้ใน end screen นะครับว่า ว่าอ่าที่พูดกันเมื่อเมื่อเมื่อเอ่อ
อร่อยมาก
episode หนึ่ง สูตรที่ทำเนี่ย ทำยังไงขั้นตอนที่ทำอะทำยังไงนะครับเพื่อนๆไปตามดูผมจะใส่คลิปไว้ที่
ทานแล้วไม่ผิดหวัง
end screen นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ กินได้เลย นี่ครับ เปิดพิสูจน์ให้ดูแล้วนะฮะ ครับเพื่อนๆครับ มาถึงบ้านแล้วพี่โดสวัสดีครับพี่ยัง
สวัสดีครับ
ครูตั๊กสวัสดีครับ ไม่ใช่มาถึงบ้านแล้วหรอกมาถึงบ้านตั้งแต่เมื่อวาน นี่เอาเจ้า ข้าวต้มมัดนะ
ข้าวต้มมัด
อ่าผมขอเรียกว่าข้าวต้มมัดนะคลิปเนี้ยเพราะว่าถามจากคนทำและคนทำเขาเรียกข้าวต้มมัด ก็เรียกข้าวต้มมัด แต่ว่าเอ่อ มันจะใช่ไม่ใช่อะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆก็ก็คอมเมนต์กันมาให้ความรู้กันมานะครับ คลิปที่แล้วก็ดีมากเลย เพื่อนๆให้ความรู้ได้ความรู้เยอะเลย ผมจะเอามากินกับกาแฟ นี่ที่เขาบอกว่า ก็มี เอฟ ซี แหละ ใช่ไหมคุณอ่านในคอมเมนต์นั่นแหละ เขาบอกว่า
ใช่เขาบอกทานกาแฟ
เอามากินกับกาแฟอร่อยมาก อ่ะ มางั้นครูตั๊กแกะให้หน่อย แกะให้หน่อย นี่ซื้อซื้อมาจากพี่แตนเลย
พี่แตน
บอกเดี๋ยวเช้าจะมากินกาแฟ เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะเออพิสูจน์เลย ต้นคลิปพิสูจน์ไปแล้ว
แตน
ใช่ไหมคุณว่าถั่วเยอะไม่เยอะ เพราะมีคอมเมนต์บอกว่า หรือบางคนเนี่ย บางท่านเนี่ย สั่งพี่แตนทำ คำแรกบอกว่าถั่วเยอะเหมือนเหมือนเหมือนในคลิปหรือเปล่า เออ ถั่วเยอะเหมือนในคลิปหรือเปล่า ถ้าถั่วเยอะเหมือนในคลิปนะสั่งเลยชอบมากราคาเท่านี้ก็โอเค อ่ะอันเนี้ย ครูตั้มเป็นคนหยิบมาใช่ไหมไม่ไม่เอ่ออย่างในร้านเดี๋ยวจะหาว่านั่นอ่ะนี่นี่อย่างเงี้ยถั่วเยอะไม่เยอะก็เนี่ยฮะตามเนี้ยครับ นี่เออครูตั๊กแกะเออ นี่ดูที่ครูตั๊กแกะเลยถั่วเยอะไม่เยอะ นี
เยอะอยู่แล้วพี่แตน่ทำให้
นี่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 
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง
อ่ะ อ่าครูตั๊กพับให้สวยงาม นี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ว่าเดี๋ยวขอตอนนี้ชงกาแฟก่อน ครูตั๊กกับพี่โอโดโอวัลตินใช่ไหม
ไหม
โอวัลตินเนี่ยน้ำเอามาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมจะกินอันนี้ครับเช้าวันนี้ นี่ครับ นี่ครับเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยในแก้วกาแฟของผม ของครูตั๊กกับพี่โดโด้ก็เขาจะกินไมโลกัน
ฮัลโหล
นี่แล้วเราก็นี่กลับจากกุมภวาปีอุดร เขาเรียกว่าอะไรนะคุณ
ขนมปัง
เวียดนาม ขนมปังยวนขนมปังเวียดนามนี่เช้านี้เรามีแล้วเราก็มีกับเอ่อมีไข่ดาวคนละหนึ่งฟองนะครับไข่ดาวคนละหนึ่งฟองแต่ว่า
ยวน ยวน
เพื่อนๆที่ติดตามคลิปผมอาจจะเห็นผมผมจะชอบทานกาแฟดำ
ด
นะครับเพราะเนื่องจากว่าผมไม่อยากใส่ครีมเทียมไม่อยากใส่น้ำตาลอะไรเยอะแต่นี่ครับ นี่ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ตัวจริง แล้วก็เป็น เอฟ ซี ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะนะครับ
ำปุ่มสมัคร
นี่ได้ให้กาแฟตัวนี้มาบอกอาจารย์รักษาสุขภาพลองกาแฟตัวนี้ โฟแลก เขาเรียกว่ากาแฟโฟแลกนะครับ กาแฟปรุงชนิดผงก็ก็เป็น ทรี in วัน นั่นแหละแต่ว่าจะไม่ มีครีมเทียมมีน้ำตาลอะไรแบบนั้นนะ นี่ เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ เขาบอกว่า สารสกัดจากมังคุดสารสกัดจากทับทิมสารสกัดจากโกจิเบอร์รี่ วิตามินรวม นี่ฮะไม่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะอันนี้
อืม
คือผมจริงๆอ่ะก็บางทีอารมณ์ก็อยากจะกินลักษณะกาแฟ ทรี in วัน เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าก็กลัว มันทำให้สุขภาพไม่ดีแต่ว่าเนี่ยพี่นี่ ชื่อพี่ชาญชิดนะ ชาญชิด งามอ่าไม่บอกนามสกุลแล้วกันพี่ชาญชิด ให้เบอร์โทรศัพท์มาด้วยนะฮะเผื่อเผื่อเพื่อนๆจะ สนใจนะ สนใจอย่างผมก็โทรหาพี่ชาญชิด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก เจ็ด แปด เจ็ด ห้า อ่ะมาชงมาดูกันเลยนี่นี่ครับซองก็เป็นแบบนี้ นี่นี่ เนี่ยเพื่อนๆอาจจะแคปหน้าจอ แล้วก็ลองดูก็ได้นะครับ ว่าว่าผลิตภัณฑ์เขาเป็นยังไงนะหน้าตาเป็นอย่างนี้ให้ดูอีกทีนึงผมฉีกถุงไปแล้วล่ะ <laughs> อันนี้มันติดตามผมไปนะตั้งแต่อุดรเพราะว่าผมเอาไปเอาไปทานนะ เอาไปทานไม่หมดก็เอากลับมา เพื่อนๆอาจจะแคปหน้าจอนะลองอ่านข้อมูลสรรพคุณนะครับ ของบริษัท
ขออภัยเด้อ
อะไรล่ะสยามเนทรัล อ่านผิดต้องขออภัยนะครับ นะมาดูชง มาชงกันเลยเดี๋ยวจะกินกับ อ่าข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
อุ้ย ซองนี้ทำไมเหนียวอ่านิดนึง
อ่า
เขาบรรจุภัณฑ์เขาหนาแน่นดีฮะ หน้าตาเป็นแบบนี้ผมหน้าตาเป็นแบบนี้ เติมน้ำได้เลยครับ
หน้าตาแบบไหนคะดูก่อน
หน้าตาเป็นแบบนี้นี่ นี่อย่างเงี้ย แต่มันไม่ใช่ครีมเทียมไม่ใช่น้ำตาลนะมีส่วนผสมที่ทำจาก
ตา
ธรรมชาติ
โหล
เปลือกมังคุดโกจิเบอร์รี่ นะแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล ดูเลยครับนี่หอมหอม แต่ว่าคนที่ชอบกินหวานนะก็เสียใจด้วยนะครับหวานไม่มากซึ่งผมชอบ นะ ผมว่ามันเป็นการที่ทำให้ เราไม่ติดความหวานอะ ถ้าเรากินอะไรหวานหวานลองมากินอันเนี้ยมันอาจจะหวานน้อยลงจากความคุ้นเคยนะแต่หลังจากกินไปซองสองซองมันจะโอเคละ ประมาณนี้นะครับ
กินกินกิน
อืม อร่อยมากอร่อยมาก อร่อยมากอ่ะครูตั๊กชงโอนติน อ่าครูตั๊กชงโอนติน พี่โรสกินอะไร กินโออะไร
โอนติน
โอนติน
ไมโล
อืมไมโล <laughs> อ๋ออันนี้ไมโลนี่โอนตินเอา ผมอะไรอะไรผมก็เรียกโอนตินหมดนะฮะ นี่ นี่เดี๋ยวกินอันนี้ กินอันนี้โชว์เพื่อนๆกัน
อ่ะเทน้ำที่โดโดหน่อยเลย
อ่ะเดี๋ยวน้ำ น้ำ น้ำร้อนเนี่ยเขามีขีดให้นะ
พอแล้ว
ไม่ได้เชียร์ใครนะ <laughs> ถ้วยยี่ห้อหนึ่ง กินยี่ห้อหนึ่งนะ <laughs> ไม่ได้สปอนเซอร์ทั้งคู่ อ่า มากินกันเลย โดคน โดคนก่อน เออ เป่าคนแล้วเป่าด้วยนะครับ เอาไหม อ่ะ โดกิน กินนี่เลย กินไข่ดาวเลย กินไข่ดาวเลย นี่ครับ
คุณขอน้ำหน่อย
อ่า น้ำมา อันนี้เพิ่ง เพิ่งเอาออกจากไอ้ที่ตั้งของมันนะ พอยัง พอยัง
พอแล้ว
อ๋อ อืม พี่โดกินกับขนมปังยวน โอ้ย อ๋อ เทใส่ไข่ <laughs> มันหลุดหรือเปล่า มันพลึบลงไปอะ คุณ คุณตักแบ่งเลย คุณตักแบ่งให้เลย
พอแล้วไม่ได้
พี่โด พี่โดเขา ฝาขวดเขารูใหญ่ฮะ พี่โดเขาเทพรวด
ไม่ได้ได้แป๊บนึง
เออคุณเอา เอามา เอามาตักราดในนี้ เออ มันพรวดอะ พี่โดเขา เขาพรวด ฝามันใหญ่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวกัน
โดอย่าเพิ่ง โดอย่าเพิ่งทำ เออ แบ่งออกมาก่อน เดี๋ยวจะเยอะเกินไป
เดี๋ยวจะแบบจะเค็ม
มันพรวดออกมา ไม่เป็นไร อ่ะ ให้คุณตั๊กบริหารจัดการนี้มาดูนี่ครับ ของพี่แตน ถั่วเยอะจริงไหม นี่ กินกับกาแฟจะอร่อยไหม นี่ ถั่วเยอะไหมล่ะครับ อย่างนี้ อืม ให้เพื่อนดูเลย อืม
จากคนที่ชอบ
คุณถั่วเยอะไหม
เหลือเยอะมากอร่อยค่ะมันหวานหน่อย
อืม ใช่ อืม ดูคุณตั๊กชิม อืม
ๆมันจะมันมันมันหวานหน่อย
อืม อืม
ๆอร่อย
อื้อหือ รสชาติบางดีเนาะ ถั่วก็เม็ดใหญ่อ่ะ เขาใช้ถั่วแบบ ที่เห็นถุงนะ ถั่วมียี่ห้อนะ ซื้อเป็นถุงๆจากห้างอะ ที่พี่จานเขาใส่อ่ะ
นี่จะทำได้เนี่ย
อืม ดูคำนี้ว่าถั่วเยอะไหม ถั่วเยอะกว่าข้าวเหนียวอืมไป
อืม ไปกินขนมปัง
จิบกาแฟครับ พี่โดรวดเร็วมาก ไข่ดาวหมดไปแล้ว กำลังดี เพราะเมื่อกี้กิน ข้าวต้มมัดก็มีความหวานอยู่แล้วนะ บางทีปกติผมกินกาแฟดำอ่ะ บางทีผมไม่ใส่น้ำตาลอะไรเลยนะ กาแฟเฉยๆ กาแฟคั่วบด กาแฟดำเฉยๆ แล้วก็กิน กับขนม กินกับ อะไรที่มันมีรสหวานหน่อยๆอ่ะ เหมือนอย่างต่างประเทศประเทศไหนนะ มีเพื่อนครูเล่าให้ผมฟัง ออสเตรเลีย หรือไงเนี่ย หรือเนเธอร์แลนด์ เขากิน เอ่อ คนละคน เขากินกาแฟกับช็อกโกแลต กาแฟเปล่าๆ ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่อะไร กาแฟดำ แล้วก็ช็อกโกแลตมีความหวาน ก็เคี้ยวช็อกโกแลตก็ดื่มกาแฟ แต่ว่าถ้าเกิดผมอยากอารมณ์อยากกิน ทรี in วัน อารมณ์อยากกินกาแฟอย่างเงี้ย อย่างนี้บ้าง สีอย่างนี้บ้างนะฮะ ไม่กินกาแฟดำอ่ะ ก็ผมได้คำตอบละ อันนี้ครับ อืม ตัวนี้เลยครับ อร่อย รสชาติถูกใจ งั้นคลิป กินกาแฟกับนี่ ข้าวต้มมัดพี่แตน พิสูจน์ว่าถั่วเยอะไม่เยอะคงเท่านี้นะครับ อ่า งั้น เพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ พักนี้ไม่ค่อยได้พูดคำนี้ จะใกล้ สองแสน แล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามดูเสื้อโดโด้พาเที่ยวกำลังจะออกนะครับ ร่วมสนุกกันยังไงติดตามคลิปต่อๆไปนะครับ ไปก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆมาเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนให้กับช่องโดโด้พาเที่ยวทางช่อง YouTube Membership โดยการกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครที่อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ และเลือกการสนับสนุนตามรายละเอียดที่แจ้งไว้ค่ะ